วัดบำเพ็ญเหนือโดยพระครูอุดมจารุวรรณเจ้าคณะเขตมีนบุรีเจ้าวาดวัดบำเพ็ญเหนือร่วมกับคณะสงฆ์ตลอดจนพุทธศาสนิกชนจัดงานสืบทอดพุทธประเพณีออกพรรษาตักบาตรเทโวโรหณะทอดกฐินสามัคคีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่วัดบำเพ็ญเหนือเขตมีนบุรีกรุงเทพมหานคร พระครูอุดมจารุวรรณเจ้าคณะเขตมีนบุรีเจ้าวาดวัดบำเพ็ญเหนือร่วมกับคณะสงฆ์วัดบำเพ็ญเหนือตลอดจนพุทธศาสนิกชนร่วมจัดงานตักบาตรเทโวโรหณะทอดกฐินสามัคคีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยในปีนี้นอกจากจัดตักบาตรเทโวโรหณะอันถือเป็นประเพณีสำคัญทางพุทธศาสนาเป็นวันรำลึกถึงความกตัญญูรู้คุณที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ในเวลาเช้าวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดหลังจากทรงจำพรรษาเป็นเวลาสามเดือนแสดงธรรมโปรดพุทธมารดาครั้นถึงวันมหาปวารณาจึงเสด็จลงจากเทวโลกในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดถือเป็นวันตักบาตรเทโวโรหณะโดยแต่ละวัดจะจัดรูปแบบที่อาจจะแตกต่างกัน โดยทางวัดบำเพ็ญเหนือจัดขึ้นด้วยวัตถุประสงค์หลัก นอกจากสืบทอดประเพณียังได้นำสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภค มอบต่อให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่ต่างๆต่อไปด้วย ขณะที่ถือเป็นอีกหนึ่งธรรมเนียมปฏิบัติที่วัดบำเพ็ญเหนือจะสืบต่อมาในวันตักบาตรเทโวโรหณะ คือการจัดให้มีพิธีถวายกฐินสามัคคีประจำทุกปี โดยในปีนี้มีคุณทรงวิทย์ คุณบุญชูไตรรัตน์รังสี มหาอุบาสกอุบาสิกาใจบุญเป็นเจ้าภาพอุปถัมภ์ท่ามกลางการร่วมบุญกฐินจากพุทธศาสนิกชนจากทั่วสารทิศในบรรยากาศชื่นมื่นอิ่มบุญ